จากสุพรรณบุรีนะครับ โตโยต้า Vios นะครับมาด้วยอาการเข้าเกียร์และมีการเสียงดังนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวเราจะยกเกียร์ลงมาตรวจสอบ หรือดูว่าเป็นอะไรนะครับ ขึ้นรถสไลด์มาอีกหนึ่งคันนะครับ ที่อำเภอพยุหะ ตำบลย่านมะซีนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์ครับ โตโยต้า Vios นะครับที่ขึ้นรถสไลด์มานะครับมาด้วยอาการ เวลาสตาร์ทเกียร์ N นะครับเวลาสตาร์ทเกียร์ N เสียงดังกราวเลยตากเลยแต่เวลาเข้าเกียร์ P สตาร์ทรถเกียร์ P เนี่ยเสียงมันจะเงียบนะครับแล้วรถก็วิ่งไม่ได้เลยนะครับรถวิ่งมาได้เลยวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วกับตัวปัญหานะครับตัวปัญหาเกิดจากตรงไหนไปผมพาไปดูนะครับ ผมพาไปดูนะครับ นี่ ตัวนี้เลย นะครับตัวนี้นะครับ สตาร์ทตุ้มนี่ เสียงมันกระแทกไปหมดเลยนะครับมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวไปดูกันอีกที นี่ครับคือตัวปัญหาหลัก ที่สตาร์ทเครื่อง แล้วเสียงมันจะดังกราวไปหมดเลยนะครับหัวเพลาแตกนะครับหัวเพลาแตกแล้วเวลาเข้าเกียร์มันไม่มีแรงนะครับรถไม่มีแรงนะครับหัวเพลาแตกเพราะมันไม่มีแรงบิด มันรูดนะครับดูกรงกรงเบ้าลูกปืนเนี่ยนะครับมันแตกนะครับมันเลยไม่ประคองลูกปืนนะครับก็นะครับ ขึ้นรถสไลด์มาในราคา อ่า เกือบครึ่งหมื่นนะครับมาจบมามาจบที่เราในราคาไม่ถึง ในราคาหลักพันนะครับ นะครับขึ้นรถสไลด์มาเกือบ เกือบห้าพันนะครับมาจบที่เราก็ประมาณเกือบเกือบพันกว่าบาทนะครับผม นะฮะก็ จบให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาล้อขึ้นมาประกอบนะครับขึ้นมาประกอบแล้วไปลองรถกันดูว่ามันจะมีอาการอะไรแทรกซ้อนไหมนะครับ นะฮะจะไปลองรถกันว่ามันจะมีอาการอะไรแทรกซ้อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองรถกันอีกที ตอนนี้ก็นำรถมาทดลองนะครับดูว่าจะมีอาการอะไรแทรกซ้อนไหมนะครับ กับ Toyota Vios นะครับที่มาจากเดิมบางนางบวชนะครับผมเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เป็นอันโชคดีไปนะครับไม่ต้องเสียเงิน อ่าหลายหมื่นนะครับไม่ต้องเสียเงินหลายหมื่นนะครับกับการซ่อมเกียร์ออโต้ต้องตรวจเช็คตรวจสอบก่อนที่จะลงมือซ่อม ให้แน่ชัดนะครับเพื่อ อ่า ความแน่ใจว่าเกียร์เสียจริงหรือไม่นะครับคันนี้ก็ดีใจกับท่านเจ้าของรถด้วยนะครับไม่ต้องเสียเงินหลายหมื่นเสียเงินแค่หลักพันนะครับ นะครับไม่ต้องเสียเงินหลายหมื่นนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยรถวิ่งได้ครบทุกสี่เกียร์เป็นปกตินะครับผม กับผมช่างไบกอนนะครับขอบคุณครับ